มันมีโปรแกรมที่เราป้อนๆไปมันจะจัดกลุ่มให้ อันนี้เหมือนกันนะอาจจะต้องพัฒนาต่อ นะครับ ฉะนั้นมันเป็นแผนที่บอกเส้นทางการทำงานที่มีจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดนะครับระบุถึงขั้นตอนและรายละเอียดของกระบวนการต่างๆนะครับ มักจะทำขึ้นสำหรับงานที่มีความซับซ้อนมีหลายขั้นตอนและเกี่ยวข้องกับหลายคน นะครับ เราอาจจะมองว่ามันไม่ซับซ้อน นะครับงานบริการทุกอย่างมันเกี่ยวข้องกับหลายคนทั้งนั้นแหละเหมือนศูนย์คอมเนี่ยนะครับ ขั้นตอนในการ ใช้ห้องขั้นตอนในการ เปิดเครื่องในสมัยก่อนที่คอมมาใหม่ๆเนาะ มักจะเขียนเอาไว้ทำอะไรอย่างไรคุณโกสินทร์เคยไปเขียนให้บ่อยๆ <laughs> นะครับติดไว้ข้างฝาว่าต้องทำอะไรบ้างคลิกอะไรคลิกอะไรอะไร นะครับ ต่อไปสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงการปฏิบัติงาน นะครับมีระเบียบมาใหม่นะมี กระบวนการบางอย่างที่เกี่ยวข้องมาใหม่เราก็สามารถปรับ แล้วก็เติมเข้าไปในคู่มือได้ นะเพื่อให้ปฏิบัติงาน ได้ใช้อ้างอิงนะครับไม่เกิดผิดพลาดในการปฏิบัติงาน นะครับเหมือนครูไปอยู่ที่นั่นนะ หนึ่งการเงินครูเนี่ยเอามาให้ดูก็ดีนะคู่มือการเบิก อะไรนะงานวิจัยทุนวิจัยจ้างผู้ช่วยผู้วิจัยถ้าปริญญาตรีจ้างได้กี่บาทปริญญาโทจ้างได้กี่บาทนะนักวิจัยจ้างได้กี่บาทสัมภาษณ์จ้างได้กี่บาทเหมือนวันนั้นครูไปกรุงเทพเขาไลน์ไปบอกครู สัมภาษณ์ ภูมิปัญญาชาวบ้านเรื่องเกี่ยวกับปู สัมภาษณ์ครั้งละ 2,500 สัมภาษณ์ถ้าจำไม่ผิด5ครั้งต่อคน 2,500 ได้เท่าไหร่ครับ 7,000 กว่า สัมภาษณ์5คนสมมติอย่างนี้ ครูก็เห็นเขาไลน์ไปบอกครูก็ไม่รู้ถามว่า
เอออยู่ใช่ไหม
อยู่ในระเบียบไหมอยู่งั้นอนุมัติ แต่จะ อย่างไรไม่รู้ นะสัมภาษณ์เด็กสัมภาษณ์คนให้ข้อมูลสัมภาษณ์ครั้งละ 100สัมภาษณ์1คน10ครั้ง
ที่บริการเป็น
สัมภาษณ์100คนเฉพาะค่าสัมภาษณ์หลายหมื่นครูเซ็นทุกวันนี้นะ ครับถามว่าถูกระเบียบไหม ครูก็มีคู่มืออันนึงมาเปิดแต่ส่วนใหญ่ เจ้าหน้าที่ก็จะขีดไปให้ก็เห็นก็อนุมัติเพราะครูเป็นคนอนุมัติได้ 500,000 บาท เห็นไหมทุกอย่างก็ไปเซ็นเงินเป็นล้านๆ <laughs> ตอนแรกไปก็เครียดอยู่ว่าเอ๊ะเซ็นบนอำนาจตรงไหน นะครับแล้วเมื่อวานเนี่ยหัวหน้าสำนักงานบอกว่าผอ.ถ่ายเอกสารประมาณเกือบแสนแผ่นนะ 70,000 แผ่นมั้ง แยกถ่ายเนี่ยแล้วมันถูกไหมล่ะ ดูตามปฏิทินตั้งไว้กี่พันไม่รู้ หมื่นต้นๆนะประมาณนี้ มันไม่เป็นไปตามปฏิทิน ก็เลยถามการเงินว่ามันสามารถที่จะถัวได้ไหมเขาบอกว่าถัวได้เขาก็เซ็นให้ไป นะครับ นะครูเป็นคนซื้อจ้างให้นะเนี่ย นักวิจัยทุกคนที่ส่งไปนะอาจารย์ประทีปเป็นคนซื้อจ้างให้ แล้วคนตรวจเขาจะ สลับกันบวกกับเจ้าหน้าที่ของห้องสมุดของสถาบันวิจัยอีก 2-3 คนที่ เป็นคนตรวจรับพัสดุให้ นะครับ บางคนซื้อของมาทำขนมแต่ละครั้งเช่นกะทิ 15,000 อยากกินขนมที่ทำกับกะทินี่จะ <laughs> ทำเยอะไหมเราก็ไม่ได้ไปดูตรงนั้นแต่ในสัญญาบอกว่า ผู้วิจัย ให้อำนวยความสะดวกหาก ผู้ให้ทุนประสงค์ที่จะไปตรวจพื้นที่วิจัย อะไรประมาณนี้แต่ของเราก็ไม่ได้เข้มงวดขนาดนั้นนะครับ นะฉะนั้นเพื่อให้ผู้ปฏิบัติงานได้ใช้อ้างอิงนี้สำคัญนะฉะนั้นในคู่มือมันจะมีพวกระเบียบตรงนี้นะครับ นะขอบเขตหลักของ Work Manual นะครับ นะ Workflow นะคือกระบวนการก็จะมีขั้นตอนการปฏิบัติงานนะครับรายละเอียดวิธีการทำงานของแต่ละขั้นตอนย่อยนะระเบียบเอกสารที่ใช้ประกอบการดำเนินการมีอะไรบ้างนะครับแบบฟอร์มผู้รับผิดชอบนะครับ ทีนี้ ขอโทษท่านอธิการโทรมาแป๊บนึง สวัสดีครับท่านครับ สวัสดีครับท่านครับ
ครับเดี๋ยวเราเบรกก่อนนะ ครับถ้ายังไงก็เดี๋ยว เรารับประทานอาหารเบรกก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะได้ลงมือเรื่องของ โพเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแผนต่อไปครับ
ครับท่านครับ
มีสองตัวนะครับมีสองตัวนะครับ เนาะใครยังไม่ได้เอกสารนะครับ ตอนนี้เบรกก่อนนะครับ